เบสคำสิงห์เปิดหน้าคนข้างกายที่ไปเดทด้วยกัน กลางตึกใบหยก ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์หลังจากที่ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น เรียกได้ว่าพักผ่อนอย่างจัดเต็ม จนตอนนี้สาวเบสมีแรง และได้กลับมาทำงานที่ประเทศไทย นอกจากนี้สาวเบสยังไม่พลาดที่จะไปดินเนอร์หวาน พร้อมกับแต่งตัวสวยๆสุดแซ่บซึ่งมากับชุดสีขาวทำให้เห็นความออร่า และหุ่นดีของสาวเบสอย่างชัดเจน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าวันนี้ก็มาที่ rooftop ของทางใบหยกทำเอางานนี้แฟนคลับแห่ลุ้นว่าใครไปกับสาวเบสกันแน่ สุดท้ายสาวเบสก็เฉลยให้ทุกคนได้เห็น ว่าคนที่สาวเบสไปด้วยเป็นคนที่สนิทสนมและรักมากๆ อย่างโอ๊ตเพื่อนรักของสาวเบสนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวเบสลุคไหนก็ดูสวยไม่แปลกเลยที่โอ๊ตจะคอยสกรีนหนุ่มๆที่เข้ามาหาสาวเบสอยู่บ่อยครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากไปดูบรรยากาศดีๆ ก็สามารถไปที่ใบหยกกาย แต่ถ้าใครอยากเจอความรักที่ดี ก็สามารถ DM ไปหาสาวเบสได้เลย ขอแค่ตรงสเปคและสาวเบสเปิดใจ ทุกอย่างก็ฉลุยแน่นอนค่ะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับสาวเบส ทั้งเรื่องการงานและเรื่องความรักด้วยนะคะทุกคน ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และโอ๊ต
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ